สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บางเลนครับ อยู่ที่อู่รถเกี่ยวครับ สิทธิ์เจริญการช่าง ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือรถเสี่ยแอดครับ รถเสี่ยแอด บางเลน เศรษฐีบางเลน มาแล้ว นี่ เอส เจ็ดร้อย อู้รถคันนี้นานแล้วนะ หลายปีแล้ว กดบอสหน่อย นี่ โอ้โห เงาวับเลย คนก็รอ รถก็รอ เดี๋ยวให้ไปดึงรถก่อนไหม เสียจะเพิ่งลงมาไปดึงรถก่อน เอารถเกี่ยวเหรอ ไอ้นี่ดึงกันนะ ดูดีนะ ครับสวัสดีครับ คนรอ รถก็รอ คนก็รอ เมียก็เยอะ <laughs> เออ วันนี้จะเอารถไปส่งที่นครสวรรค์ เอาขึ้นเลยไหม หรือว่าจะดึงเลยไหม ดึงเลยเนาะ ไป ไป ไปดึงเลยไป ตอนนี้ผมเอารถโฟล์คลิฟต์มาส่งที่นี่ครับ แต่ตอนนี้โฟล์คลิฟต์หมอบไปแล้วครับ ตอนนี้โฟล์คลิฟต์หมอบไปแล้ว ต้องใช้รถดึงครับผม ติดติลิลิติดติลิลิติดติลิลิตรี ดูดิร่องรอย ติดไปหมดเลย เพราะว่ามันหนักตั้งเจ็ดตันหก ดู ดู ติด ติด วันยังเปลวไฟอ่ะเนี่ยวัน ยังเปลวไฟรถเห็นไหม
มันมีน้ำมันอยู่
อ๋อจะดันเหรอ <laughs> เสียแอดจะดันเหรอ อ๋ออุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์รถเกี่ยว เสียแอดนี่จะเอารถคันนี้ครับไปส่งที่นครสวรรค์ครับลูกค้า ส่งรถมาซ่อมครับ กับเสียเอ็มสิทธิ์เจริญการช่างครับผม ติดแล้วครับเพราะว่ามันหนัก ล้อหน้าฝั่งนี้ก็ติดมันเปียกไงพื้นเปียก หลักๆเลยก็คือล้อหลังนะไม่ใช่ล้อหน้า ล้อหน้ามันเป็นล้อคู่แต่ล้อหลังมันเป็นล้อเดี่ยว โอ้มีโฟล์คลิฟต์แต่ไม่ได้ใช้อ่ะ ติดซะก่อน
มีพวกนี้
เออเอารถดึงขึ้นเราใช้ก่อน นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แข็งว่ะน้ำมัน
นี่
มีอะไรครับ โอ้โห ผมรีบยกเถอะ อ้าวดึงตรงนี้ขึ้นก่อน อันนี้ง่ายตอนอย่างสามเนี่ย
ติด ติดติดลิลิติดติดลิลิติดติดลิลิตรี ถ้าไปเหยียบปูนหน้าบ้านผมนี่แตกไม่มีชิ้นเหลือไม่มีชิ้นดี
นี่อยู่ได้นี่มันไม่ได้จมนี่นี่
จม
ยังไม่จม
อืมนี่แหละเขาเรียกว่ารถจม นี่เนี่ยนี่ จม
นั่นน่ะน่ะ หน้ารถกระบะ
จมกระคักเนี่ยเนี่ยเราอ้วน เนี่ยอ้วนมันตั้งปั๊มเลยด้วยอ้วนนี่ปั๊มมันอยู่นี่ นี่นี่ปั๊มมันตั้งได้ดิ ตั้งได้
ตั้งหมองไหนมันมีหมองตั้ง
จูนเลยมันมีหมองจูนคือกันมีมีหมองเปิดน้ำมันด้วยกัน
บ่มี แต่บ่มีอยู่แค่คอนโทรลหมุนบ่
เออนั่นแหละ จูนน้ำมันขึ้นตั้งได้คือกัน
นี่ก็พอแล้ว เร็วหลายก็รถใหญ่เนาะมันก็งงงง
บ่มันบ่แห้งนี่ไหมเขาหมายไหม
เรียง
ยังไงไฟผมสว่างดีไหม ใช้ได้นะเวลา ถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ดูแล้วมันสว่างดี ยิ่งกว่าแฟลชโทรศัพท์อีก
เหยียบข้างล่างก่อนก็ได้เข้าขึ้นมา
เขาบอกว่าเสี่ยแอดนี่เมียเยอะจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง <laughs> อย่างน้อยๆต้องมีสามที่หมวกเอาไว้ ทำคลิป
อาจจะมีตัดต่อ ติดผมแน่
<laughs> แซวกันเล่น <laughs> ไอ้ที่ไม่ยิ้มนี่คือเรื่องจริงหรือว่าหลอกเนี่ย <laughs> ไม่มีใช่ไหมมันรูปหล่อใจดีครับผม แซวกันเล่นแซวกันเล่น เอาแล้วทำไมเราไม่เอาขึ้นรถ ด้วยเลยไม่ทำไมเราไม่เอาประกอบไว้ในรถหรือว่าเขาเอาออกเปลี่ยนใหม่ อ๋อ
เออ
ตั้งรถก่อนเสร็จ
ขึ้นก็
ไปไหน เนี่ยเดี๋ยวล่างนี่
แต่ต้องขึ้นเลยนะเราเข้าไปได้
เอารถเกี่ยวลากครับ
โอ้โหโทรแม่งห่างจ้ะ
สลิงนะสลิง
ใส่สั้น
มัดเลย มัดเลยครับไม่ขาดล็อก สะกิดนิดเดียว มันก็มีแรงของมันอยู่
อย่าอย่าโว้ยเราเอาเองอย่าอย่า
เออเอออ้วนอ้วนอ้วนจะลองอย่างเดียวเลยอ้วน แต่เครื่องนิ่มมากเลยอ่ะ
เออติดติดง่ายอ่ะ
ติ๊กเป็นติดติ๊กเป็นติดเลยอ่ะ เสี่ยเอ็มต้องเอาเทอร์โบคู่แล้ว ดูดสดไปเลย เมียเมียแกดุไหมเราแซวเล่นอย่างนี้เมียแกดุไหมเออดีนึกว่าดุ
ไม่มี
นะ
ไม่มี
แล้วยังไม่มีเมียเหรอ
ไหนได้
ไอ้ยคนโสดเป็นไงบ้าง <laughs> โอ้รูปหล่อขนาดนี้ไม่มีเมียเฉยเลย เดี๋ยว ขึ้นหรือเปล่าครับมาดูกัน พวกลิฟต์มันก็มีจังหวะของมันอยู่นะมันก็แรงอยู่นะ แต่แค่มันติดลม เนี่ยนิดเดียวเอง อ๋อ โอ้ยน่ากลัวแต่วะ อ๋อจะยกของไปคืนเขาด้วย
แน่นอนน้ำเสียบข้างเลยป่ะ
เอางาเสียบเลยอ้วน
เสียบเสียบข้างเลยวะ
เสียบข้างล่างเลย เอามันได้แล้วมันได้แล้ว อะไรยกเลย นี่อ้วนทำเป็นเซียนนะ ตก <laughs> เอ้ อ้วน เดี๋ยวมันก็ลมอย่าเพิ่งหักพวงมาลัยเยอะ เฮ้ยมันแรงอยู่ดิ เมื่อกี้มันติดลมไม่เฉยมันแรงอยู่ มีโฟล์คลิฟต์ก็พอได้ใช้อย่างนี้นะครับ เสี่ยแอดนี่ขัดล้อม มันแผลบเลย ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก อ๋อนึกว่าไว้ข้างใน โอ้ซื้อมาก็ได้ใช้เลยครับ ซื้อมาก็ได้ใช้เลยถือว่าดีดีนะเจิมไปเลยอ่ะได้ส่งรถด้วยได้เงินด้วย ลงเอาลงเอาลงว่าลงถอยถอยด้วยว่าลงด้วย เออโอเค โอ้มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะตัวนี้มันอยู่ตรงไหนของมันนะ อ๋อนี่มันอันนี้มันอันนี้มันโซ่อะไรเสีย
เพื่อว่า
โซ่อะไรเนี่ย
โซ่กระไดคอครับ
อ๋อไอ้ที่พาข้าวเข้าไปข้างในนะ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ เสียมีสาวไปด้วยไหม
มี
แหม เอาไหมเดี๋ยวหาให้
เอาผมรักเอาคนเดียว พี่แอดบอกพี่ท็อปก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเมียบอก
<laughs> ไม่จะถามเรื่องแบตเตอรี่จะไปซื้อที่ไหน
เออแบตมือสองซื้อที่ไหนพี่แอด
ตอนนี้แบตรถผมมันน็อกไปแล้วหนึ่งตัว
ไม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
แบตลูกใหญ่อ่ะลูกยาวอ่ะ แต่เล็กกว่ารถพี่อ่ะ
ก็ใส่น้อย ใส่น้อยไปอ่ะซ้ายมือ
เลี้ยวเข้าไปตรงแยกเลี้ยวขวาเข้าไปนะ
เออจะแยกตรงนี้ส่วน
อ่าเลยเลยวัดสโมสรไปเลี้ยวขวาเข้าไปนะ
แล้วขวาไป เออแล้ววิ่งตามทางมาเรื่อยเลย
อ๋อ
แล้วก็เลยบิ๊กซีไป
ถึงไอ้นี่ยังถึงบ่อขยะยัง
เลยแล้ว
เลยไปอีกใช่ป่ะ
เออเลยไฟแดงไป วิ่งไปเจอไฟแดงก็ตรงไปตรงไป
อ่า
สิทธิ์เจริญการช่างครับ
เลยบิ๊กซีไปอ่ะ
ได้ครับ
เสียงนิ่มมากเลย
ได้ได้เดี๋ยวโทรหา
เอาอ้วนแปลกเนาะพอมา พอมาถึงบ้านเสี่ยเอ็มทำไมไม่มีควัน ตอนเขาสตาร์ทยังควันบักหลายเด้
มันเย็นดี
ไม่รู้เหมือนกันแต่มาพอมาถึงบ้านเขาไม่มีควันให้เห็นสักแอะเลย ดูเลย เนี่ย ปกติสตาร์ทไปก็ช่วยเด้อันนี้ก็มาช่วยเหรอคือแน่นอนเหรอวะ อ่ะมันมาถูกที่ถูกเวลาแล้ว โอเคครับ โอ้เราเสียทางน้ำมันสองลูกเลย
สี่ร้อยลิตรอ่ะถังละสองร้อยห้าสิบ
โอ้
สองร้อยห้าสิบลิตรร้อย
แล้วขัดยางมันพัดมันแผบเลยวะ
สองร้อย รถแอร์เป็นต้อง ยังเอาตลอด
หางสวยตลอดเวลาเลยจักปีเหรอคันนี่
กี่ปีแล้วนะพี่แอดคันนี้
น่าจะหลายปีแล้ววันได้เห็น ตั้งแต่ผมมาตั้งแต่แรกๆก็เห็นแล้วคันเนี้ย โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ